สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นจังไดพ่อใหญ่
อืม
เรียกว่าเป็นประเด็นที่ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ความสนใจเป็นพิเศษตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับอักษรย่อชอช้าง
เออ
ซึ่ง
ยากแต่น้ำซ้อสั่งนี่ละเบิดมือ
ซึ่งมื้อนี้หลายๆคนก็สิเห็นแล้วพี่น้อง นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนายห้างใหญ่ เพิ่นได้มีการออกมาไลฟ์สดแล้ว
เออ
เปิดเผยแล้วสำหรับศิลปินคนใหม่ล่าสุดของไหทองคำเรคคอร์ดนั่นก็คือ น้องแคทกัลยาณี หรือว่าอดีตน้องชูใจเพชรบ้านแพงนี่แหละพี่น้อง
อืม
อดีตศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่น
เป็นจังไดหลังจากที่ทางนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำมีการไลฟ์สดแนะนำศิลปินคนใหม่ล่าสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดพี่น้อง ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจโจยมนินนามวงศาก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดคือกัน เรียกว่า เอฟ ซี แฟนคลับเป็นจังไดส่งกำลังใจเพียบพี่น้อง
อืม
ซึ่งบอสโจเพิ่นก็ได้มีการเว้าเนาะพ่อใหญ่เนาะไม่มีการดีลอะไรกันลับหลังแน่นอนพี่น้อง
แม่น
คือตามนั้นรู้เท่ากับที่ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงรู้รู้หยังพี่น้อง น้องมีการทักบอกบอสโจ คือว่าสิอยู่กับวงนี่สามถึงสี่มือ
สุดท้าย
สุดท้ายแล้วเพราะว่าสิขอลงไปดูแลแม่แล้วก็ไปเรียนต่อเนาะพี่น้องเนาะซึ่งบอสโจเพิ่นกะเป็นผู้ใหญ่
อืม
อืมเป็นเหตุผลที่ไม่อาจปฏิเสธลูกได้แล้วก็เนื่องด้วยว่าศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆคนยังบ่ได้มีการเซ็นสัญญาพี่น้องเพราะว่าอีหยังเพราะว่านี่ล่ะบอสโจเพิ่นว่าอ่าเพิ่นอาจสิเล็งเห็นว่ายังเด็กอยู่จังซี่แหมความคิดคือว่ายังไม่นิ่งยังมีการปรับเปลี่ยนความคิดอยู่ทุกวินาทีนั่นแหละพี่น้อง
อืม แม่น
เพิ่นก็สิเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
ถามว่าเสียดายบ่เนาะผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับน้องชูใจเพิ่นก็ว่าเสียดายอยู่แต่ก็บ่ได้เสียใจเมื่อลูกคือจังว่ามีเส้นทางคิดว่าไปหม่องนี้ละสิดีกว่าหม่องเก่าเพิ่นก็ยินดีนำลูกเป็นคำเว้าที่เฮาเคยได้ฟังก่อนหน้านี้แล้วแม่นบ่ล่ะ
แม่น อืม
แล้วมีบางช่วงบางตอนพี่น้องที่เพิ่นได้มีการเว้าถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ
อืม
อ้าวสิขอตัดให้พี่น้องเขาไปฟังจักหน่อย
วันเวลามันจะเป็นตัวจัดสรรครับ แต่คนที่จะนะครับ ยืนหยัดอยู่กับผมนะครับ ให้พี่น้องอยู่ได้อุ่นใจก็คือครอบครัวผม ลูกสาวผมครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
สำหรับสิว่าจังไดล่ะ
ค่ะ
ความคิดของผู้เป็นพ่อ
ค่ะ
เออจังซี่มื้อนี้เสียงบ่มีเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ
ไหวบ่นี่ ไหวบ่นี่ทำงานหนักเลยข่อยบ่ที่นี่แม่นบ่
ฮึ แม่นแม่นแล้ว
อ้าวเป็นจังไดพี่น้องหลังจากที่หลายๆคนได้ฟังแล้วเนาะซึ่งคำเว้าคำเว้านี่เนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนจำได้ดีพ่อใหญ่
อืม
หนูบ่มีมือสิถิ่มพ่อโจหนูบ่มีมือถิ่มวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าพ่อโจแม่นุชสิพ้อกับปัญหาอีหยังก็ตามหนูพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างพ่อโจและกะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่น
นี่ถือว่าเป็นความคิดของ ผู้บริหารพ่อใหญ่บ่แม่นความคิดของศิลปินธรรมดาธรรมดาเด้เป็นความคิดของผู้บริหารบ่ว่าสิวงอ่าบ่ว่าวงสิเจอกับปัญหาอีหยังก็ตามหนูจะอยู่เคียงข้างวงหนูจะอยู่เคียงข้างน้องหนูจะอยู่เคียงข้างพ่อโจและกับแม่นุช
อืม อืม
เป็นจังใดหลายๆคนจังบ่มีข้อสงสัยเป็นหยังบอสโจจึงไฟเขียวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นหยังจังปั่นเด็กน้อยคนนี้เป็นหยังจังดันจนสุดความสามารถแม่นบ่
แม่น
อืมสิเห็นว่าบอสโจเพิ่นมีการปล่อยเพลงให้ลูกรัวๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แม่นแล้ว
ค่ะ
สำหรับกรณีนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นกรณีแรก
ค่ะ
บอสโจเพิ่นพยายามเว้าอยู่เสมอการปั้นคนมันยากยากหม้องใดยากหม้องความคิดของลูกเต้านี่ล่ะ
ค่ะ
บางคนยังบ่นิ่ง
อืม
สิได้ยินอยู่เลยว่าบอสโจบอกว่าบางคนความคิดยังบ่นิ่ง
ค่ะ
บ่นิ่งคือหยังจักสิอยู่ต่อหรือบ่อยู่ต่อ
อืมใจหนึ่งใจสองจักสิอยู่หรือบ่อยู่
เออ ใจหนึ่งใจสอง เออบางคนก็ว่าเจ้าของบ่โดดเด่นเท่าที่ควร
ค่ะ
บางคนก็ว่าคือจังบ่ทันได้มีเพลงนำหมู่
ค่ะ
เออคือจังบอสบ่ดันบ่พ่อบ่ดันบ่เออแล้วเป็นหยังบอสโจเพิ่นจังเพิ่นจังมีการคัดคนแหมคัดใครที่จะมีเพลง
อืม ค่ะ
มีซิงเกิลคุณภาพพร้อมไปทัศนคติพร้อมไป
ค่ะ
เออบ่แม่นว่าเฮ็ดเพลงให้ออกซ้ำ
อืม
จังซี่แล้วเป็นหยังจังดันอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
อืมเพราะหนึ่งล่ะกระแสน้องมาอันนี้ต้องยอมรับสองทัศนคติน้องเยี่ยม
ค่ะ
แม้ว่ามื้อหนึ่งลาสิบ่มีชื่อเสียงลาอาจสิกระแสตกไป
ค่ะ
แต่ว่าลาสิอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
ขอให้มีเวทีร้องเพลงลาสิอยู่ตรงนี้
ถ้าสิเว้าไปแล้วแม่นค่ะถ้าสิเว้าไปแล้วถ้าผู้ใดจำคำเว้าได้เนาะพี่น้องเนาะถือว่าใจแรกใจอีหลีสำหรับบอสโจและก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนหน้านี้บอสโจก่อนที่จะอ่าช่วงที่เพิ่นรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นลูกบุญธรรมเนาะพ่อบ่ฮู้ดอกว่าลูกสิดังหรือว่าบ่ดังแต่จังใดลูกก็คือลูกของพ่อ
อยู่กับพ่อโจ อืม อืม
แม่นบ่จนว่ากล้ารับอุ๋งอิ๋งเป็นบุตรบุญธรรมแล้วอุ๋งอิ๋งก็เว้าคือกันบ่ว่าพ่อโจแม่นุชสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิพ้อกับปัญหาอิหยังก็ตามลาสิอยู่เคียงข้างพ่อโจแม่นุชลาสิอยู่เคียงข้างน้องลาสิอยู่เคียงข้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ถิ่มบ่ปาไปไส
อืม
นี่ล่ะถือว่าจนขนาดบอโจว่าตั้งแต่เป็นวงมาพ่อใหญ่ยังไม่มีศิลปินคนไหนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่กล้าเว้ากับบอสโจแบบนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือคนแรกคือศิลปินคนแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เว้ากับบอสโจแบบนี้จังบ่สงสัยเป็นหยังเพิ่นจัง
อืม รับเป็นลูก
แมนค่ะ
อืมนี่ล่ะเพราะว่าจังซี่ล่ะ แต่ท่านน้องสิได้ฉายาบ่
ค่ะ
บอสน้อย
อืม
อืม ผมเชื่อว่าถ้าเบิดรุ่นบอสโจ เออหรือว่าบอสโจวางมือ อุ๋งอิ๋งคือหนึ่งในผู้บริหารอย่างแน่นอน
ค่ะ
อืม เพราะว่าหยัง เพราะว่าน้องฮัก ฮักองค์กร
ค่ะ
ฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลี คือยังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยล่ะ แม่นบ่ล่ะ
แล้วก็ถือว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่คิดบวก เป็นคนที่คิดกว้างเนาะ
อืม
คิดเผื่อคนอื่นพี่น้อง นี่ล่ะจังว่าเดินตามรอยพ่อเป็นความคิดของผู้บริหารรุ่นต่อๆไปพ่อใหญ่เสียสละ
อืม
ส่วนโตเพื่อส่วนรวมสิเห็นว่าน้องมีการเสียสละบ่ว่าสิเป็น
อืม
ติปมาไล่จังสีเนาะให้กับทีมคอนวอยทีมอาจารย์นักดนตรีจังสีไหมมีการโอนเงินให้กับสอนนุชเพื่ออหยังเพื่อซื้อกับข้าวกับน้ำให้กับบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม แม่น ถ้านับรวมๆผมว่าบ่ต่ำกว่าแสนสองแสนนี่บ่อยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ
เออ แม่นบ่ล่ะ หลายครั้ง
ค่ะ
หลายคราว จังล่าสุดนี่ก็สามหมื่นล่าสุดเลยนี่ ก่อนหน้านี้โอนให้ซ้อนุชอีก เท่าไหร่
ค่ะ
เออ
หลายหมื่น
หลายหมื่นซื้อกับข้าวให้ทีมงาน
ค่ะ
ก่อนหน้านี้จบจากทั่วอ่าทั้งภาคกลาง เอาให้ทีมอาจารย์นักดนตรี
ค่ะ
ให้ทีมคอนวอย ให้ทีมแดนเซอร์ เป็นหยัง คนเหล่านี้จังฮักน้อง
ค่ะ
อืม นี่ล่ะ ผู้บริหารบ่แม่นว่าสิมีแต่อำนาจ แต่ต้องได้ใจทีมงานนำ
ค่ะ
ได้ใจลูกน้องนำ
ค่ะ
แล้วอุ๋งอิ๋งนี่หลายๆคน แม้กระทั่งคนที่มีอายุแหมกล้าเอิ้นได้เต็มปาก บอดหน่อย
ค่ะ
อืม นี่ล่ะพี่น้อง
อ่ะ
หนึ่งในพัน หนึ่งในหมื่น หนึ่งในแสน
ค่ะ
หนึ่งในล้าน จังสิมีผู้หนึ่ง
อ้าวอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังจากที่มื้อนี้เชื่อว่าหลายๆคนพากันจังใดล่ะพ่อใหญ่ซีเรียสเคร่งเครียดแม่นบ่ด้วยความรักความห่วงใยที่มีต่อองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงจนบอโจว่าขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเนาะถือว่าเป็นเกราะอ่าผนังทองแดงบ่ก่อเพิ่นว่าอืมนั่นล่ะว่าอีหยังก็สร้างเถาะข่อยจำคือความเราเราเว้าบ่ได้แต่ว่าก็ถือว่า
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับนี่ล่ะปกป้องเป็นเกราะคุ้มกันให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเคียงข้างกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาโดยตลอดอันนี้เป็นเรื่องราวดีๆอย่างซีเรียสหลายแม่นบ่เอา
แม่น แต่ว่ากู
จังได
ซีเรียส
ซีเรียส <laughs> เป็นหยังคือท่าแปลงจังซี่ว่าซั่นเถาะ
ผมเกลียดรัฐบาล
เอาจังซี่ล่ะ
รัฐบาลท่านไม่ช่วย ปล่อยออกมาได้จังไดวะ สี่สาม เบิด
เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เบิดเลยกู